กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการเริ่มบ้านใหม่ในปี 2025 หายไปนานเลยนะครับวันนี้แก้วมาพร้อมกับอีเวนต์เพลงร็อก cosmic ครับเดี๋ยวแก้วจะพาชมมาทำการซื้ออุปกรณ์กันครับเราจะซื้ออุปกรณ์ไม้เท้าดาวตกเนาะแล้วก็จะเอาไปเล่นในโหมดจัดอันดับกันครับแก้วยังไม่ตี8ตานะครับไม่รู้ว่าจะเลื่อนชั้นหรือไม่นะครับตอนนี้แก้วอยู่อันดับที่ เกือบโลเลยคุณผู้ชมก็จะ อยู่อันดับที่ 99 เลยเดี๋ยวเราไปลุยกันเนาะก็แก้วจะทำการซื้อบัตรอีเวนต์ก่อนเลยนะครับเราก็จะซื้อบัตรอีเวนต์ราคา125 บาทนะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะครับไปที่เว็บ Supercell Store นะครับแก้วแนะนำให้เติมที่นี่นะครับเพราะว่าจะได้ของแถมเพิ่มแก้วใส่ลิงก์ไว้ในคำอธิบายแล้วนะครับกดที่ลิงก์เพื่อไปเติมได้เลย กดเข้าไปนะครับ125 บาทแก้วได้ของแถมนะครับเป็นเพชร100 เม็ดน้ำยาสเปกกร1ขวดเพชร100 เม็ดเพชร100 เม็ดแล้วก็น้ำยาผู้กล้า1ขวดนะครับฉะนั้นเรากดชำระเงินเลย แล้วก็ แก้วจะจ่ายผ่าน True Money นะครับเดี๋ยวเราใส่เบอร์โทรและ OTP นะครับแล้วเราก็มารับของกัน โอเคแก้วได้ของแล้วนะครับก็จะเข้ามาในเกมนะครับแล้วก็ได้รับบัตรอีเวนต์นะครับได้รับเพชร ของแถมเนาะแล้วก็ เดี๋ยวเราออกไปก่อนแป๊บหนึ่ง แล้วก็กดออกมานะครับแล้วเข้าไป ที่หน้าอีเวนต์ มันอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ โอเคเปิดใช้งานบัตรอีเวนต์นะครับเปิดใช้งานเลย ก็จะได้โบนัสเป็นชิ้นส่วน cosmic 1,000 ชิ้นนั่นเองแก้วกดเปิดใช้งานเลย แล้วเราก็จะกดรับของกันเดี๋ยวแก้วจะรับของไปนะครับเรารับของให้หมดเลย แก้วรับเค้กมาสแคนมาแล้วนะครับฉะนั้นแก้วจะยังไม่รับเพิ่มแก้วรับบาร์บีคิวทรงพลังด้วยนะครับเพราะแก้วจะเอาไปใช้ แล้วก็ แก้วจะเปิดใช้งานบาร์บีคิวทรงพลังครับเพราะเราต้องตี8ตา เราก็เปิดใช้งาน3ชิ้นเลยนะครับได้9ตา แล้วก็เราไปดูอุปกรณ์กันนะครับว่าอยู่ตรงไหน พอเราได้มานะครับเราก็จะซื้อไม้เท้าดาวตกเลยนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับตอนท้ายคลิปว่ามันควรซื้อหรือไม่ส่วนตัวแก้วนะครับแก้วจะเก็บตลอดเลยเนาะแก้วไม่อยากพลาดนะครับก็เลยจะซื้อตลอดเลย ได้มาแล้วนะครับเป็นเลเวล1ครับมันค่อนข้างที่จะกากเลยนะผู้ชมเพราะว่ามันตกช้ามากๆเลยนะครับ10 วิแก้วพาไปลงตีเหล็ก แล้วก็ให้ดูนะครับว่า มันค่อนข้างที่จะตกช้าเลย เนี่ยคุณผู้ชม10 วิคุณผู้ชมนานมากๆเลยเนาะ อ่ะแก้วอัปเกรดเลย แก้วก็จะอัปเกรดไป ได้ถึงเลเวลไหน ได้แค่เลเวล7คุณผู้ชมใช่ไหมใช่นะครับเดี๋ยวแก้วเอามันมาใช้กับมงกุฎมืดมิดนะผู้ชมถ้าผู้ชมกลัวสารวาจี้มานะครับก็สามารถเปลี่ยนเป็นหุ่นเชิดลูกสมุนได้นะครับหรือว่าท่านผู้ชม จะใช้ อันนี้ก็ได้นะครับ ลูกแก้วทมิฬนะหรือว่ากางเกงเหล็กกล้าก็ได้เลยแต่แก้วมีมงกุฎมืดมิดนะครับเลเวล14แก้วคิดว่าใช้ได้ดีกว่า โอเค เดี๋ยวแก้วจะพาผู้ชมนะครับไปเล่นกันแก้วใช้ปูเป็น ลูกไฟแล้วกัน เพราะเดี๋ยวเราจะมี buff เนาะเราจะได้นี่เลยนะครับก็จะเป็นบาร์บีคิวทรงพลัง buff ให้อุปกรณ์เลเวลสูงสุดนั่นเองเราจะไปตีในโหมด จะอันดับกันนะครับก็แก้วจะใช้ฐานนะครับเป็น อันนี้เปลี่ยนเป็นปูเลย แล้วก็เอา queen มาด้านหน้า เอาเจ้าชายไว้ตรงกลาง queen เราจะใช้กับ ตุ๊กตาแชมฟิกเกอร์แล้วก็ลูกธนูยักษ์นั่นเองส่วนเจ้าชายนะครับเราใช้ ลูกแก้วเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม้เท้าดาวตกกับ มงกุฎมืดมิดคุณผู้ชมลืมชื่อ แล้วก็ใช้คาพิมตะกับลูกไฟของปูเราใช้ทหารครับเป็น มังกรครับเราจะเอามังกรไปหมดเลย แก้วยังอัปเกรดค่ายปราสาทค่ายกองทัพไม่ครบเนาะ แล้วก็น้ำยาฐานแคนครับเราขอแบบนี้ เราขอได้2ขวดเลยเหรอคุณผู้ชม ใช้เราใส่ น้ำยาบ้าไป1ขวด แล้วก็เติมฐานแคนด้วยตัวเอง ก็จะไปเซตนี้เลย ที่เราจะไปเล่นกันครับมาดูกันว่าตอนนี้แก้วอยู่อันดับ 99 นะครับแก้วจะติด top ที่สามารถเลื่อนชั้นได้หรือไม่นะครับถ้าเราติด แบนเนอร์เขียวนะครับเราจะได้เลื่อนชั้นต่อไปซึ่งใช้ 25 คนเนาะ 25 คนที่จะได้เลื่อนชั้น เดี๋ยวเราตี8ตาเลยผู้ชมก็มาดูกันจุกๆเลยนะครับว่าอุปกรณ์นี้บ้า11นะครับมันจะเป็นเช่นไร มาเราลุยกัน ก็แก้วกดโจมตีเลย เราเจอบ้านหลังแรกนะครับเป็นบ้าน 11 ที่โหดใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาโจมตีกันเราจะเข้าที่ป้อม MC ก่อนนะผู้ชม ก็จะเข้าไปด้านซ้าย แชงแก้วใช้ควีนนะครับลงไปด้านซ้าย แล้วยิงลูกธนูไปนะครับแบบนี้เลย แล้วก็ปล่อยมังกรนะครับเป็นหน้ากระดาน ใช้บอลลูนเรือเหาะเจ้าชายปูเจ้าชายยิง ดาวตกมาแล้วนะครับเราใช้ไม้ตายของปูเลย ก็จะยิงลูกไฟไปนะครับเราใช้ น้ำยาโคลน น้ำยาบ้าลงไป ก็จะโจมตีเข้าไปนะครับแล้วก็จะพังแก่งกลางได้ เจ้าชายอยู่ด้านบนครับเราต้องปล่อยเขาไป แล้วก็จะมาต่อเนาะ โอเคมังกรจะเข้าไปนะครับปัญหาคือสารวาเส้นเดียวที่อยู่ตรงกลาง มันจะ โจมตีได้ดีเลย เรามาดูกันนะครับว่าแก้วจะคว้าสามดาวบ้านหลังนี้ได้หรือไม่ เจ้าชายเข้าไปนะครับแล้วก็จะลงไปด้านล่าง โอเคน่าจะได้3ดาวผู้ชม แล้วก็จะไปต่อนิดนึง แล้วก็จะไปด้านขวา โอเคเราใช้เวลาให้สั้นที่สุดเลยนะครับเพื่อที่จะแข่งกับคนอื่น ก็ใช้เวลาประมาณ1นาทีนิดๆแล้วก็คว้า3ดาวมาได้ ฉะนั้นครับเดี๋ยวเราไปต่อแก้วก็จะ เติมทานแคน แล้วไปลุยกันต่อนะครับในตาที่2เลย ตาที่2นะครับเราเจอบ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านที่ ยังไม่โหดเท่าไหร่เนาะ เราจะเข้าไปนะครับเรายิงลูกไฟไป เขาไม่มีป้อมมีซีใช่ไหมอ๋ออยู่ด้านขวาคุณผู้ชม ฉะนั้นเราใช้ เราควีนยิงไปตรงนี้ละกันยิงป้อมเครื่องกวาดอากาศ แล้วก็ใช้มังกรไปด้านขวา บอลลูนเจ้าชายปู เราใช้ยาบ้าลงไปเลย แล้วเราใช้เรือเหาะนะครับเข้าไป ก็ปูจะเข้าไปนะครับเราก็จะโจมตีได้เรายิงลูกไฟเลย แล้วใช้น้ำยาโคลลงไปได้ แล้วโอ้จะปล่อยน้ำยาโคลลงไปนะครับแต่ว่าเจอกับดักทอร์นาโดนะครับก็เลยหมุนติ้วๆเลย เราใช้น้ำยาโคลลงไปนะครับใช้ยาบ้าลงไป อย่าบอกนะว่ามันจะโคน อ๋อมันโคนมาบอลลูนกับมังกรคุณผู้ชม ก็ถือว่าไม่มีปัญหานะครับเราไปต่อได้ ควีนจะขึ้นไปด้านบนนะครับแล้วเจ้าชายจะลงมาด้านล่าง ส่วนปูนครับจะไปด้านซ้าย แล้วก็ใช้ถ้าไม่ตายได้นะครับของเจ้าชาย แล้วก็จะไปต่อ แล้วก็จะคว้าสามดาวมาได้นะครับในเวลา1นาที1วินาทีนั่นเอง เราไปลุยกันต่อเลยคุณผู้ชม แต่ที่3เนาะอุปกรณ์ก็ใช้ได้ดีนะคุณผู้ชมถือว่าสมดุลครับไม่ได้โหดแต่อย่างใด แต่ว่าเราเจอบ้านที่ไม่ใช่ บ้านตันนั่นเอง เราใช้มังกร เจ้าชายปู บอลลูน แล้วเรายิงลูกไฟไปที่ด้านในเนาะ ด้านในจะคุ้มกว่าคุณผู้ชม โอเคยิงไปเลย ได้สารวาคุณผู้ชม ถือดีเลยนะครับลูกไฟเลี้ยวตันนะครับค่อนข้างโหดเลย เราเจอกับดักทอร์นาโดด้วยนะครับแล้วก็หมุนติ้วๆเลยนะครับเราใช้ น้ำยาโคลนลงไปเพิ่ม ใช้ยาบ้าลงไปเหลือบ้าคนหนึ่งนะครับแก้ปล่อยไปด้านขวา ก็จะขึ้นไปนะครับแล้วก็จะโจมตี ถ้าเจ้าชายไม่ตายนะครับแก้มองว่า ไม้เท้าดาวตกนะครับมันก็ช่วยได้เยอะเหมือนกันนะ ก็ตกมาหลายครั้งเหมือนกัน อาจจะช่วยโจมตีได้นิดหน่อยแล้วก็โจมตีกัน ก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่ก็แลกได้นะผู้ชมแต่ถามว่าน่าแลกที่สุดไหมก็อาจจะไม่ขนาดนั้นเนาะ ป่ะเราไปดูต่อนะครับมาดูกันว่าแก้วจะ top form นะครับได้3ดาวทุกตาหรือไม่ โอเคตาที่4กัน เราก็จะเข้าไปโจมตีบ้านหลังนี้กันนะครับป้อมมีซีอยู่ด้านขวา เราใช้ queen ยิงไป แล้วเราเข้าด้วยมังกรครับด้านบนเป็นหน้ากระดาน เราใช้ เจ้าชายปูเรือเหาะ ยิงลูกไฟไปเลยนะครับโจมตีป้อมพุ แล้วก็ใช้น้ำยาบ้าไปด้านขวา ใช้ น้ำยาควรไปด้านซ้าย ปล่อยยาบ้าลงไป โอเค เราจะลงไปด้านล่างกัน ยักษ์ใหญ่นะครับก็จะเป็นตัวเช็คกับดักเนาะ แล้วก็จะเข้าไปนะครับทางฝั่งของมังกรเข้าไปที่ควีน บอลลูนครับก็เลยเยอะเลย ด้านบนครับมังกรกำลังลงมา เรามีเจ้าชายนะครับที่จะลงมาด้วย แล้วก็แก้วซูมออกหน่อยเนาะผู้ชมจะได้เห็นภาพรวมมากขึ้น มังกรอยู่ด้านขวานะครับจะเข้าไปด้านซ้าย แล้วก็จะขึ้นไปด้านบนจากนั้นครับมังกรก็จะลงมากันเราทำเวลาได้ใน1นาทีไหม ก็จะใช้เวลา1นาทีเลยพอดีเลยเนาะคุณผู้ชม โอเคถือว่าดีเลย แล้วก็ผ่านมาครึ่งทางคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเนาะเอาให้ จบเลย เราเจอบ้านนี้นะครับโผล่ขึ้นมาหน่อย แล้วเข้านะครับเราเข้าด้านซ้ายได้นะครับเพราะป้อมมีซีอยู่ด้านซ้าย ช้าเราจะเข้าไปนะครับเราจะยิงลูกไฟช้าหน่อย แล้วก็จะยิงลูกไฟไปที่ป้อมมีซีเลย แก้วใช้เจ้าชายปูลงไปบอลลูน เราปล่อยยาบ้าไปหนึ่งคนเลยเพื่อเลี่ยงการโจมตีนะ แก้วใช้ด้วยเหาะเข้าไป แล้วก็ เราจะต้องพังอาวุธด้านข้างก่อน โอเคยิงลูกไฟไปเลย แล้วก็จะพังตรงกลางได้นะครับเราใช้น้ำยาโคลน ใช้ยาบ้าลงไป ก็จะโจมตีป้อมพูได้หมดเลย หมดไหม หมดเนาะแม่เกือบเขินเลย เจ้าชายครับเป็นไงบ้างโอ้ก็ยิงดาวตกลงมานะครับแล้วก็จะไปต่อ โอเค ลงไปด้านล่างกัน เจ้าชายก็จะไปด้านขวา แล้วก็จะลงไปด้านล่างกันครับเราทันเวลา1นาทีไหม มาดูกันว่าใช้เวลาถึง1นาทีหรือเปล่า แล้วก็จะโอเค1นาทีนะครับก็ถือว่าดีเลย เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อคุณผู้ชม ก็จะพาคุณผู้ชมนะครับไปโจมตีตาที่ 6 เลย แล้วเดี๋ยวเรามาสรุปกันเนาะ ว่าอุปกรณ์นี้น่าแลกหรือไม่ แล้วเข้าด้านขวาได้นะครับยิงลูกไฟไปที่สารวาป้อมมิซีก็ใช้ควีนครับยิงไปด้านขวา แบบนี้เลย แล้วก็ใช้มังกรครับเป็นหน้ากระดานด้านบน เราใช้เจ้าชายปู บอลลูนครับถ้าไม่ตายยังไม่ใช้ เราต้องผ่าน layer นอกไปก่อนครับก็คือ layer ชั้นบน แก้วว่า เราใช้ลูกไฟได้เลย แล้วก็ใช้เรือเหาะเข้าไป เราใช้ยาบ้าไปที่สารวา เราใช้น้ำยาโคลนลงไปได้นะครับเราจะโคลนไปด้านขวา ใช้น้ำยาโคลนลงไป เราใช้ยาบ้าลงไป ก็มีทอร์นาโดด้วยนะผู้ชม แล้วเราก็จะโจมตีเอ็กโบได้ โอเค ลงไปด้านล่างกันควีนก็เข้าไปนะครับเจ้าชาย มากับลูกแก้วมากับมงกุฎมืดมิดก็โอเคเลยนะผู้ชม สามารถที่จะโจมตีได้แรงขึ้นนะครับเวลาที่ เขา เพื่อนของเขานะครับตายลงไป แล้วไม้เท้าดาวตกก็เสกดาวตกลงมานะครับ ทำให้พังลงไปได้ค่อนข้างดีเลย ก็จะลงไปด้านล่างครับแล้วก็จะไปด้านบนกัน โอเค ก็ได้3ดาวมาคุณผู้ชม ตาที่7คุณผู้ชม เราไปลุยกันต่อเลย ถึงบ้านนี้ครับค่อนข้างโหดเลยนะ เราจะเข้าไปนะครับเราเข้าจากทางด้านขวาได้นะครับยิง ป้อมผู้ไปนะ ได้เครื่องกวาดอากาศหมดเลยนะ แล้วก็ใช้ปังกรลงไป บอลลูน ปูเจ้าชาย แก้วใช้เรือเหาะลงไป แก้วไปยาบ้าไปด้านบน แก้วไม่ได้ใช้คัมภีร์มันตะเนาะใช้เลย น้ำยาโคลงไป ยาบ้าให้กับน้ำบอลลูน โอเค เราจะลงมาด้านล่างกัน พอเราใช้บาร์บีคิวทรงพลังครับแล้วก็อุปกรณ์ครับเป็นเรียวตันครับมันก็จะโหดขึ้นนั่นเองแก้วชอบนะมีอุปกรณ์แบบนี้มาให้เราใช้ทุกเดือนเนาะจะได้ทดลองอุปกรณ์กันนะครับว่าจะอัปเกรดดีหรือไม่ แต่นี้เราใช้เวลาเกิน1นาทีนะครับก็จะไป1นาที4วินาที โอเค เราไปลุยกันต่อเลยตาสุดท้ายแล้วผู้ชมเดี๋ยวมาดูอันดับกันนะครับว่าเราอยู่อันดับที่เท่าไหร่ ตาสุดท้ายนะครับเป็นบ้าน10ที่เพิ่งขึ้นมานะครับฉะนั้น เราจะเข้าไปนะครับเราใช้ควีน ลงไปด้านขวาได้นะครับแบบนี้เลยยิงป้อมพุเลย เราใช้มังกรครับลงไปด้านบน เราใช้บอลลูนเจ้าชายปูลงไป เราใช้ เอลบ้าลงไปนะครับด้านบน แล้วก็ใช้ เรือเหาะลงไปได้ แก้วปล่อยเรือเหาะเลย แล้วก็รอให้ป้อมพมดพังลงไป เรายิงลูกไฟเลย ใช้น้ำยาโคลนลงไป เทียบ้า โอเค ก็เราเจอบ้านไม่โหดเนาะทำให้เราสามารถที่จะเก็บ3ดาวได้นะครับอาจจะต้อง เลื่อนชั้นต่อไปก่อนเนาะถึงจะเจอบ้านโหดๆนั่นเองตอนนี้ก็จะเป็นการจับเข้ามาในลีกครับบางคนก็ยังเป็นบ้าน11ที่ไม่ตันหรือเป็นบ้าน11ที่กำลังอัปเกรดบ้านนะครับก็เลยทำให้เราตีได้ง่ายเลย แต่แก้วเห็นแล้วนะครับว่าอันดับมันจะอยู่ประมาณเท่าไหร่ แก้วก็จะพาไปชมกันนะครับหลังจากที่เราตีครบ8ตา ก็แก้วอยู่อันดับที่28เลยนะครับคือแก้วกันไม่ได้นะครับแก้วจะพังบ้านที่กากๆเนาะ ก็ทำให้เราเข้าไปนะครับอันดับหนึ่งเนี่ย เขาตีได้ 2.88 ดาวนะครับแต่ว่าการป้องกันเขาทำได้ 60% เลย แล้วก็แก้วเนี่ย ตีได้3ดาวนะครับแต่ว่าก็เสีย3ดาวตลอดเลยนะก็เลยทำให้แก้วนะครับไม่สามารถที่จะเลื่อนชั้นไปได้ แก้วอายอ่ะไม่อยากให้ดูเลยแต่ก็ใช้ดูผังบ้านที่แก้วมี มาดูตรงไหนตรงนี้ปะเนี่ยแก้วใช้ผังนี้ แก้วไม่ได้จัดนะและแก้วด่วนครับเหมือนแก้วไม่ได้ลงอาวุธบางอย่างมั้ง แล้วก็เลยไม่ได้ไปใช้ผังบ้านใหม่คุณผู้ชมก็เลยทำให้บ้านแก้วนะครับแตก3ดาวตลอดเลยเดี๋ยวไว้สัปดาห์หน้านะครับแก้วจะเปลี่ยนผังบ้านเนี่ยมันใช้งานไม่ได้คุณผู้ชม และแก้วก็ขี้เกียจเองแหละก็เลยต้องรับผลกรรมที่เราทำ วันนี้ก็พาคุณผู้ชมนะครับมาชมการเล่นกันนะครับเราได้ใช้อุปกรณ์แก้วพาไปดูอุปกรณ์ก่อน ก็จะเป็นอุปกรณ์ ไม้เท้าดาวตกนะผู้ชมก็เป็นอันนี้เลยนะครับที่แก้วได้พาผู้ชมนะครับมาเล่นกัน มันสำคัญมากเลยนะครับที่จะต้องอัปเกรดให้เป็นเลเวลสูงถามว่าดีไหมก็ดีแต่ไม่ได้ดีที่สุดนะครับแก้วมองว่า มันยังสู้มงกุฎมืดมิดไม่ได้นะครับแล้วก็มันจำเป็นต้องอัปเกรดครับถ้าเราใช้เลเวลต่ำนะครับก็จะไม่คุ้มถ้าผู้ชมเป็นบ้านสูงๆนะครับเป็นบ้าน17เงี้ยผู้ชมจะต้องอัปเกรดเป็นเลเวลตันนะถึงจะได้เวลา cooldown 5 วินาทีนะครับถ้าผู้ชมอัปเกรดไม่ตันเนี่ยมันก็จะไม่คุ้มนั่นเองและการที่เราจะอัปเกรดเป็นเลเวลตันนะครับมันต้องใช้แร่มาสารเลยนะครับโดยเฉพาะแร่ทองครับที่หายากครับก็จะ แก้วมองว่าอาจจะยังไม่ค่อยน่าแลกเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าผู้ชมนะครับต้องการที่จะเก็บทุกอุปกรณ์ครับหรือว่าไม่อยากพลาดก็จัดเลยนะครับไม่มีปัญหานะครับจัดได้เลยแต่ถ้าผู้ชมกำลังจะเลือกนะครับว่าจะเอาอุปกรณ์อะไรดีนะครับเดี๋ยวแก้วพาไป ใน ในอีเวนต์เลยนะครับแก้วไม่แน่ใจว่า แก้วได้เหรียญอีกไหมแก้วว่าแก้วจะจัดอันนี้มานะครับก็จะเป็นรองเท้าบูทไฟฟ้านะครับเพราะว่าแก้วมองว่ารองเท้าบูทไฟฟ้านะครับเป็นอุปกรณ์ที่ น่าจะดีที่สุดในเกม Clash of Clans ตอนนี้นะครับเราน่าจะแลกไวนะครับเพราะตอนนี้จากแก้วเองครับที่เคยมีใบแอนนะครับคิดว่าเจ๊ล่องหนอาจจะไม่น่าเล่นนะครับแต่พอเอามาเล่นบ้าน17นะฮะก็สนุกดีเหมือนกัน ก็แก้วมองว่าท่านผู้ชมไม่แลก ไม้เท้าดาวตกนะครับก็แลกรองเท้าบูทไฟฟ้านะครับจะดีมากเลยหรือผู้ชมจะแลกลูกไฟก็ได้นะครับท่านผู้ชมชอบวางแผนลูกไฟก็เป็นสูตรที่ช่วยให้ทำ3ดาวได้ดีมากเลยนะครับแล้วก็บ้าน17สามารถที่จะใช้ได้เหมือนกันครับวางแผนสนุกดีใครชอบวางแผนครับแก้วเชียร์ให้แลกลูกไฟ แล้วก็ท่านผู้ชมไม่แลกอะไรเลยนะครับก็แก้แนะนำให้แลกแร่นะครับก็จะเป็นแร่ดาวนะครับเพื่อที่จะเอามาอัปเกรดอุปกรณ์กันนะครับเพราะแร่ดาวหายากมากๆเลยนะครับรองมาก็จะเป็นแร่ม่วงแร่ฟ้านะครับส่วนแก้วแนะนำแร่ดาวนะครับก็โอเคเลยส่วนใครจะแลกของสะสมเนี่ยแล้วแต่เลยนะครับท่านผู้ชมเป็นสายสะสมก็จัดไปนะครับเราจัดได้อยู่แล้ว แต่แก้วว่าแลกอุปกรณ์ก่อนก็จะดีเหมือนกันแก้วก็จะสะสมไม่ครบทุกอุปกรณ์กันนะครับ อันนี้ครั้งนี้แก้วจะแลก2อุปกรณ์ครับก็คือ3อุปกรณ์ครับก็คือไม้เท้าดาวตกครับแล้วก็รองเท้าบูทไฟฟ้าแก้วไม่อยากแลกลูกธนูแช่แข็งนะครับแต่แก้วอยากจะเก็บไว้แต่แก้วก็จะแลกมันมาเนาะเพราะว่าใน Supercell Store ครับเขาก็แจกเหรียญด้วยนั่นเอง ก็เหรียญเพียงล็อกก็แจกเพิ่มนะครับที่ Supercell Store วันนี้แก้วก็นำมาฝากกันนะครับกับการเล่นบ้าน 11 ของแก้วนะครับที่เป็น ID 2025 นะครับเราได้อันดับที่ 28 แล้วก็ตีเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวมันจะเริ่มใหม่ในวันอังคารนะครับแก้วต้องเปลี่ยนผังบ้าน แล้วชมนะครับเล่นเป็นอย่างไรบ้างนะครับได้แลก ทางฝั่งอุปกรณ์ไม้เท้าตกใหม่นะครับถ้าแลกมาใช้แล้วรู้สึกว่าดีใจไหมที่แลกมันมานะครับหรือว่าเสียดายที่แลกมันมานะครับก็สามารถที่จะร่วมพูดคุยกันได้นะครับวันนี้แก้วลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ